สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Lost and Found กันนะทุกคน วันนี้เราจะมาช่วยน้องผมเขียวหาของกันนะทุกคน เราไปลุยกันดีกว่าว่าในเกมนี้จะเป็นอย่างไรไปลุยกันเลยเด้อ ไปจ้า ว้าวสาวสวยทุกคน สารเทพธิดาเหมย กาบกาบนะ การบังคับกล้องนะทุกคน อ่า โอเค เอาละซูมได้ ถอยได้นะทุกคน เยี่ยมมากเลยฮะ อ่า เอ๊ะ อยู่ไหนกันนะ เฮ้ย หาไม่เจอเลยแฮะ อืม เอ๊ะ เจ้าเป็ดนั่นหายไปไหนกันนะ เป็ดเหรอ นี่คือของที่ต้องตามหากันนะทุกคน เจ้าเป็ดหลับอยู่แน่ นี่ถ้าเกิดว่าไม่เจอแล้วก็สามารถกดดูคำใบ้ได้นะ ไหนลองกดดูซะสิ อ่ะโอเคได้เลยฮะ กำลังลอยชิวๆอยู่ในบึงกันนะทุกคน แสดงว่าอยู่ในน้ำกันนะ แค่นี้เองง่ายใช่ไหมล่ะ ต่อไปก็ตามหาเจ้าเป็ดสินะ นี่ไง น้อง เจอแล้วล่ะ หาเจอได้ไงเนี่ยกำลังหลับสบายเลยนะ นี่อยู่นี่เองเหรอเจ้าเป็ดจอมขี้เกียจ อาจจะกาบกาบกาบตกใจหมดเลย โอ้โห เทพธิดาแกล้งเป็ด ตุบ อุ๊ย นี่รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้ฉันกำลังอยากกินอะไรอ่ะรู้ไหม เป็ดย่างแสนอร่อยยังไงล่ะ อุ๊ย ไม่นะ โอ้โหน่าสงสารน้องเป็ด เอาแล้ว เอาแล้ว อ้าว กลายเป็นไก่ อ้าว กลายเป็นไก่ย่าง โอ้ อ๋ออย่านะ อย่าจับผมไปทำเป็ดย่างเลยฮะ นี่ดักกี้ ผมแค่เป็นเป็ดน่าสงสารตัวหนึ่งเองปล่อยผมไปเถอะ ดักกี้ตื่นได้แล้วอือฮะฮะ นี่ตื่นได้แล้วย่ะ โว้โห อะไรเนี่ย ฟังให้ดีนะเราอ่ะเพิ่งได้รับ อุ้ย ทำไมเทพธิดากลายเป็นเอ่ออะไรอ่ะมังกรเหรอโอ้ท่านเทพธิดาเป็นอะไรหรือเปล่าฮะเนี่ยโถเอ้ยร่างน่าสมเพชนี่อีกแล้วอ่ะไม่เป็นไรหรอกฮะผมว่าร่างนี้น่ารักจะตายนะน่ารักเหรอกล้าได้ยังไงมาบอกฉันน่ารักฉันไปถึงมังกรผู้ยิ่งใหญ่เชียวนะเออพอพอผมคิดว่ามันดีอ่ะถ้ามีมัสคอตประจำบริษัทเออน่ารักเอ้ยน่าจดจำนะฮะมัสคอตอะไรของแกเนี่ยฉันเป็นเจ้าของบริษัทนะยะเออฮะฮะโอเคฮะแต่ก็ช่างมันเถอะฉันคิดจะมาบอกว่าพวกเราได้งานแรกแล้วนะรู้ไหมเอ๊ะจริงเหรอฮะใช่แล้วล่ะฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีคนจ้างหาของเหมือนกันนะเนี่ยโอ้แล้วเขาว่ายังไงบ้างอะฮะเนี่ยไหนดูซิผู้ว่าจ้างของเราดูเหมือนจะรออยู่ที่ร้านขนมโบราณแถวโอพัมวิลกันนะเอ๊ะท่านพูดว่าขนมงั้นเหรอฮะน่ากินจังแฮะหยุดความคิดเป็ดๆของแกไปตรงนี้เลยนะจะไม่ได้หรอกว่าเราถังแตกกันอยู่น่ะเงินก็ไม่มีโถแล้วเมื่อไหร่ผมจะได้กินอย่างอื่นนอกจากเศษขนมปังบ้างละเนี่ยเลิกงอแงได้แล้วไปเต็มตัวเดี๋ยวนี้แล้วพวกเราจะไปทำงานสายกันพอดีนะเนี่ยโอเคฮะ ว้าว นี่คือสิ่งที่เราต้องทำสินะ นี่หมดเนื้อเรื่องนะทุกคน ว้าว อ่านี่ไง นี่อะไรล่ะเนี่ย นี่คือเนื้อเรื่องก็คือปอเป็ดหาให้เจอจำกัด บริษัทเราชื่อปอเป็ดเหรอเนี่ย ชื่อน่ารักจังเลยอ่ะ อ่า นี่ก็เป็น quest แรกของเรานะทุกคนที่มีคนจ้างนะคำไหว้วานแรกเหมยไม่คิดเลยว่าลูกค้าจะเป็นเด็กน้อยนะ นี่อะไรเอ่ย อินตาพิก ภารกิจเสริม จูจู อะไรกันล่ะเนี่ย อ่ะ ไปลองเล่นกันดีกว่าทุกคน ไปกันเร็วเข้าไปกัน ไหนดูซิที่ไหนกันนะ อ่าโอ้เด็กน้อยน่ารักจังเลยแฮะ นี่ผู้ว่าจ้างของเราเหรอเนี่ย น่ารักจัง โอ้ ร้านมุมขนมคำไหว้วานแรก ว้าว อ่า อ่าโอ้นึกว่าบริการหาของเป็นแค่เรื่องล้อเล่นซะอีกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันเนี่ย เจ้าเด็กนี่คือผู้ว่าจ้างเราเหรออ่าแล้วแล้วเราลองมาคุยกับเขาดีกว่านะฮะ ท่านเทพธิดา งั้นนายก็ไปคุยแล้วกันนะ ฉันไม่ชอบเด็กอะ่ะ เออ คุณลูกค้าอยากให้เราช่วยหาอะไรหรอครับ อ่าขนมไง ขนมอ่ะหลายอย่างเลยแล้วนะฮะ นี่ฟังให้ดีนะเจ้าหนู ฉันไม่ถึงเทพธิดาธิดาผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีเวลามาเล่นกับเด็กหรอกนะ เออจะจะใจเย็นก่อนฮะ ท่านเทพธิดาอย่าอย่าเพิ่งโกรธสิ อ่า แต่ผมมีไอ้นี่นะฮะ นี่มันแสงจัดจ้าจากเหรียญเงินนี่นะ พวกพี่อยากได้ใช่ไหมล่ะฮะ ผมจะยกให้พวกพี่เลย ถ้าหาขนมหาอย่างในร้านนั้นได้ครบนะฮะ เทพธิดาดูเหมือนว่าเราจะต้องใช้เงินนั่นนะ เอาไงฮะ ตกลงแม่เชอะ หาหาให้ก็ได้นะ เย่ไปในร้านกับผมเลยฮะ ว้าว ภารกิจแรกคือหาขนมนะทุกคน เออมีอะไรหรือเปล่าฮะท่านเทพธิดาฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างจากไอ้ท่อเนี่ย พลังงานงั้นเหรอครับ เอ๊ะ ฝาท่อมันกำลังขยับด้วยละ อะไรอะ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย มีเค้กเด้งออกมาจากท่อด้วยล่ะครับเนี่ย เอ๊ะ แต่มันสีแปลกๆหรือเปล่าล่ะครับ อ่า ไม่ผิดแน่ ไอ้นี่มัน เจ้านั่นน่ะ คือวิญญาณต้องสาปที่ปลอมตัวเป็นขนมเค้กยังไงล่ะ วิญญาณต้องสาปเหรอครับ คืออะไรล่ะครับเนี่ย ใช่แล้วล่ะ พวกนี้น่ะ ตัวดึงดูดความโชคร้ายเลยนะ เขาเรียกมันว่าจูจู จูจูเหรอครับเนี่ย แต่ว่ามันกินได้ไหมนะฮะ น่าจะอร่อยนะ นี่ไอ้เจ้าสมองเป็ด ฉันเพิ่งพูดมาหยกๆว่าเป็นวิญญาณร้ายนะรู้ไหมรีบๆจับมันใส่ขวดซะนะห้ามหยิบเข้าปากนะรู้ไหม ฉันว่าแถวเนี้ยต้องมีจูจูซ่อนเยอะอีกอยู่แน่เลยอ่ะ จับตาดูสิ่งมีของซิซี่แล้วก็ขยุกขยิกให้ดีด้วยล่ะ เออโอเค รับทราบฮะ โอ้ว้าว นี่ก็คือจูจูซีนะทุกคนก่อนที่มันไปป่วนคนอื่นนะนะ เนี่ยเหรอ โอ้ จูจูทุกคน นี่ไงที่เราถามว่ามันคืออะไรสินะคราวนี้ลองใช้จูจู กดค้างเอาไว้สินะฮะ ว้าว ดูเหมือนว่ามนุษย์นกอยากจะดื่มมันมากเหมือนกันเหรอ สามารถใช้จูจูเพื่อเปิดคำใบ้ได้ด้วยนะทุกคน อย่าลืมลองใช้นะโอ้เยี่ยมไปเลยแฮะ มีจูจูมา เราก็สามารถมีไอตัวจูจูไว้ในขวดสินะ แล้วไอจูจูเนี่ยก็จะสามารถเปิดคำใบ้เพิ่มขึ้นให้เรารู้มากขึ้นสินะ สมมติว่าคำใบ้มีอย่างเดียว พอกดจูจูก็จะเพิ่มอีกหนึ่งคำใบ้นะทุกคน โอ้ เออ ดีดีดีแฮะทุกคน เยี่ยมไปเลยนะ นี่เดี๋ยวก่อน เออ อะไรเหรอฮะ ผมต้องรีบไปหาของนะไหนๆก็ต้องหาของทั่วร้านอยู่แล้วอะระหว่างนั้นลองแวะคุยคนอื่นดูด้วยสิเผื่อใครอยากให้ช่วยอะไรนะ ไม่แน่เราอาจจะได้ของตอบแทนก็ได้ ยิงปืนนัดเดียวได้นกนกสองตัวเลยนะรู้ไหมโอ้ไม่นะฮะ ผมอยากฆ่านก นกเป็นเพื่อนผมนะ ฉันแค่เปรียบเปยอย่ารู้ไหมสุภาษิตรู้หรือเปล่าอะอะเอาสมุดนี่ไปแล้วกันไปทำงานซะ โอ้ อะไรล่ะเนี่ย อ๋อ ดู quest นะทุกคน ดูว่าเราต้องทำอะไร แล้วก็ ทักทายทุกคนนะ ได้เลยฮะ ว้าว โอเค นี่ ตามหาขนมหายาก สัมผัสประสบการณ์ลี้ลับ ปลุกเด็กขี้เซา เจอแมวดำยักษ์ แล้วก็ตามหาจูจูกันนะทุกคน จัดไปเลย โอ้โห นี่ กดตัวนี้ได้ด้วยนะ เอาละป๊อกกี้ทุกคน ป๊อกกี้ โอ้คุยกับหมอนี่ได้ไหม ไม่ได้แฮะ พี่ อุ้ย ขอโทษ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ นี่อะไรอ่ะ ปิกาจูเหรอ ไม่ใช่ โอ้ อะไรปิกามอน ปิกามอน โอ้ ปิกามอนว่ะ <laughs> โอ้ สุดมากทุกคน อุ้ย อะไรวะเนี่ย กลายเป็นไก่ไปแล้วอ่ะ อ่า เจอแมว อ๋อ อันนี้แมวเหรอทุกคน แมวดำยักษ์ โอ้ <laughs> เออ น่ารักจังเลย อันนี้ก็เขาก็เครียดอยู่กับไอ้นี่นะ อ่ะ ป๊อกกี้ นี่ไง ป๊อกกี้ อ่า หนึ่งอัน แล้วก็นี่อะไรเนี่ย วันนี้ฮะ เย่ มีลูกอมด้วยนะทุกคน สวัสดีคุณผู้หญิง เอ่อ อันนี้ขนมอะไรอ่ะ อะไรสักอย่างนะทุกคน น้องหมาน่ารักจังเลยอ่ะ กดเล่นนะทุกคนน่ารัก นี่ อุ้ย ตกใจหมดเลย นี่พ่อหนุ่ม โอ้มีหนุ่มน้อยเล่นเล่นเป็นซุปเปอร์ฮีโร่กันอยู่นะ น้องเงวน่ารักจัง เงว มีหอยทากด้วยนะ นี่เอาหาขนมนี่ก่อนนะทุกคน เฮ้ย ที่มีเลมอนเนดนี่ไง เยี่ยมเลยฮะ เลมอนเนดนะ น้ำมะนาวนะทุกคน เอ่อ พยายามไม่ใช้คำใบ้กันนะ นี่ขนม นี่ไงกล่อง แต่ว่ามันต้องหาสีฟ้าไง ทุกคนสามารถช่วยกันได้นะทุกคน ถ้าเกิดว่าคลิปไหนแบบว่า หาไม่เจอ ไหนนะ เป็นน้ำกระป๋องนะทุกคน น้ำกระป๋องม่วงนะ น้ำกระป๋องอุ้ยน้องเงว อุ้ยมีน้ำน้ำเลอะไปหมดเลยอะ น้องเงวคุณยายกระป๋องม่วงครับอุ้ย อุ้ยอุ้ย อ้าว อย่างนี้ก็ได้เหรอทุกคน โอ้ ทีนี้คือเราก็คือได้ปลุกเด็กเจอน้องแมวแล้วนะ สัมผัสประสบการณ์ลี้ลับเราต้องหาแล้วนะทุกคน นี่แล้วก็หาไอ้เจ้าจูจูด้วยนะ จูจูคือของสีซีดเหรอทุกคนนี่หรือเปล่า ไม่ใช่นี่มันนี่มันอันนี้นี่หว่า แรคคูนนะอ่าอุ้ย เยี่ยมเลยลงหลุมไปแล้วมีอะไรอ่าน้ำเราต้องหาน้ำนะทุกคนอ่ะนี่ไง โหอย่างนี้คือเราก็ต้องคลิกแทบจะทุกอันเลยนะทุกคนไม่อย่างนั้นบางทีของเราไม่เจอนะ นี่ลูกอมเหรอลูกอมลูกกวาดใช่ไหม ลูกกวาดลูกกวาดนี่ฉันเห็นมันขยับ โดนโดนเจ้าจูจูโดน มีผีเสื้อด้วย อุ้ยน้องอ่ะ กดไปนะทุกคนอุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยห้องใครล่ะเนี่ยเนอะนี่นี่มืดจังอย่ามัวแต่กลัวสิเปิดไฟ เปิดเนี่ยเหรออ่า เอ้า เอาเด็กหายทุกคน เอ้าเมื่อกี้มีเด็กอยู่นี่ไม่ใช่เหรอโอ้ my god โอ้สมุดเปิดเองได้ อะไรวะเนี่ย โอ้โหเรามาเจอประสบการณ์ลี้ลับจริงๆนั้น อ่าเราเหลือลูกกวาดใช่ไหมโอ้มีเสียงแบบกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรวบด้วยนะ ป๊อกแป๊กป๊อกป๊อกปิ๊กป๊อกป๊อก โอ้ มาเข้าในห้องได้ด้วยนะทุกคน คงไม่มีอะไรใช่ไหมที่เนี่ย อ๋อหายไปแล้วทุกคน ฮะ หายไปแล้ว แสดงว่าในนี้ไม่มีก็คือเป็น quest เป็น quest รองครบแล้วที่เหลือไอ้ ตามหาจูจูอีกหนึ่งตัวแล้วก็ของที่เราต้องหาคือขนมสองอันนี้นะทุกคน จัดไปออกกันดีกว่า ไม่นึกเลยว่าจะมีอะไรแบบนี้นะ โอ้ตกใจหมดเลยอ่ะ เสียฟอร์มหมดเลยนะ เมื่อเมื่อกี้มันอะไรกันน่ะท่านเทพธิดาน่ากลัวมากเลยอ่ะเอาเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันเนาะ อ้าวเทพธิดา จะปล่อยทิ้งงี้ไม่ได้นะน่ากลัวมากเลยอะเมื่อกี้ อยู่ๆก็เจอเอเราต้องหาอะไรนะ ลูกอมกับไอแอปเปิลเชื่อมสินะ มีใครถือแอปเปิลเชื่อมไหมฮะอุ้ย อันนี้มีน้องเงวน้องเงวน้ำเงินด้วยนะทุกคนน่ารักจังตุ๊บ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 อุ้ย น้องเป็ดเอ้ยไม่ใช่เพนกวินนะทุกคนน่ารักจังเออกดแต่ละอันคือมันก็มีเรื่องมีราวกันนะเนี่ยอุ้ย โอ้ว้าวพ่อหนุ่มสองคนอ่านี่อะไรเนี่ยอ่าเจอเจ้าจูจูแล้วทุกคน เยี่ยมไปเลยฮะครบแล้วเราเหลือแต่ขนมแล้วทีนี้ขนมทำไมอีกสองอันมันหายากจังเลยทุกคนเอ๋ มาดูกันดีกว่าเพราะเราหาไม่เจอจริงๆนะเนี่ยลูกกวาดดวงดาวที่ว่ากันว่าสามารถให้พรวางขายเฉพาะในเดือนนี้เท่านั้น เราต้องใช้แล้วล่ะทุกคนถ้าคิดอะไรไม่ออกลองมองไปที่สายรุ้งดูสิ สายรุ้งหรือทุกคนสายรุ้ง สายรุ้งเหรอ นี่ไงสายโอ้ อยู่นี่ทุกคนโอ้ my god ไอ้บ้าเอ๋ยมันอยู่ในนี้ นึกไม่ถึงเลยทุกคนทีนี้อ่านี่ไงอ่าครบแล้ว เลิศมากฮะเลิศมากเลยเย้ โห พวกพี่อ่ะหาเจอหมดเลยเหรอเนี่ยเจ๋งชะมัด อันขนมอันนี้มันเป็นของโปรดแม่ผมเลยฮะ เมื่อก่อนแม่เคยซื้อให้ผมอ่ะกับน้องสาวแต่ตอนนี้เหมือนเขาจะไม่ขายแล้วพวกพี่หาเจอได้ไงครับเนี่ยเออพอดีว่าคุณยายยังมีเก็บไว้ในโอ้ยเงียบๆไว้สิไม่ต้องเล่าทุกอย่างให้เด็กฟังหรอกนะเอาเป็นว่าเป็นความลับทางความลับทางธุรกิจแล้วกันทีนี้ส่งเหรียญมาซะอ๋อโอเคสุดยอดเลยฮะต้องเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วดีมากเลย งั้นผมไปก่อนนะฮะแล้วเจอกัน เย้ภารกิจแรกในการหาของของบริษัทเราเรียบร้อยฮะ ลาก่อนฮะขอบคุณมากเลยนะฮะ โอ้เย็นเวลาเลิกงานแล้วทุกคน อืมผมกลับมาแล้วอาแม่ เอ้าเรื่องดราม่าเฉย นี่มันคือน้องสาวโอ้พี่ชายน่ารักจังเลยทุกคนโหประทับใจมากคือพี่ชายไปหาขนมให้น้องสาวที่อยู่โรงพยาบาลนะทุกคน โหเห็นแก่นๆแบบนี้คือรักน้องสาวมากเลยนะน่ารักมากไปลุยกันต่อดีกว่า หาของเจอหมดแล้วล่ะ จะกลับกันหรือยังอะ อ่านี่ เรียบร้อยครบครบเลยนะทุกคนไป กลับบ้าน เฮ้ย ใครจะไปคิดว่าการหาขนมมันจะเหนื่อยขนาดเนี้ยโอ้ยฉันอยากจะเอ๊ะตอนนี้กี่โมงแล้วนะ เออไม่นะรายการโปรดของฉันจบไปแล้วอ่ะอดดูเลยเออเอาเถอะอย่างน้อยเราก็ทำงานเสร็จนะนะ เออผมเป็นคนทำจะแทบทั้งหมดเลยนะผมหาเองอ่ะฉันก็ขอชมว่านายทำงานแรกไม่เลวเลยนะเออแล้วผมต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอฮะตามหาของทำให้ผู้คนมีความสุขอย่างนี้เหรอฮะถูกเพลงเพราะนั่นคือหน้าที่ของเทพอย่างพวกฉันยังไงล่ะหน้าที่ของเทพอย่างพวกฉันแต่เองอ่ะใช้ใช้พี่เป็ดเรานะโว้ยเออเราต้องทำไปถึงเมื่อไหร่เหรอฮะจนกว่าฉันจะมีชื่อเสียงยังไงล่ะ อ้าวหลอกใช้กันนี่ว่าโธ่เอ้ยจะบ่นหรือยังไงเออเปล่าเปล่าเปล่าฮะนายเขาไม่อยากกลายเป็นเป็ดย่างหรอกใช่ไหมล่ะเออเออไม่ไม่ฮะใช่ไหม ฉันมั่นใจว่านายต้องเป็นเป็ดย่างที่อร่อยแน่เลยอะนะเออไม่ไม่ไม่หรอกฮะผมไม่อร่อยสักนิดเดียวนะฮะตึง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  มีคนโทรเข้านะ โอ้ มีดูเหมือนจะมีงานเข้ามานะเนี่ย ไหนดูซิคราวนี้ดูเหมือนว่าเราต้องตามหาตัวกัปตันที่หายไปเลยนะ กัปตันเหรอฮะ มันคืออะไรอ่ะ ผมเคยได้ยินจากที่ไหนสักที่หนึ่งแฮะ กัปตันก็คือคนขับเรือไง ข้ามแม่น้ำกับทะเลแล้วก็แม้แต่ท้องฟ้าน่ะนะ โอ้ ครั้งนี้พวกเราต้องบินท้องฟ้ากันเหรอฮะเนี่ย เปล่า ครั้งนี้เราจะออกทะเลนะ ทะเลเหรอฮะ คุณเป็นเป็ดอพยพเล่าเรื่องทะเลให้ผมฟังอยู่แต่ผมไม่เคยเห็นกับตาตัวเองเลย ไม่เคยเห็นทะเลเลยฮะ น่าสนใจแฮะ วันนี้เป็นวันโชคดีของนายแล้วล่ะที่นายจะได้เห็นทะเลอ่ะ จุดหมายต่อไปของเราก็คือเกาะโอชัย สถานที่สำหรับสังสรรค์และพบปะผู้คนที่รสที่สุดเลยนะ เอ๊ะทำไมท่านรู้ที่นั่นดีจังเลยฮะ เคยไปแล้วเหรอ เออคือว่าฉันไปที่ธุระนั่นที่นั่นบ่อยๆอ่ะนายก็รู้ว่าฉันเป็นเทพที่ยุ่งตลอดเวลาอยู่แล้ว <laughs> เออธุระเหรอฮะ เกาะท่องเที่ยวนะ เอาล่ะ ฉันว่าเราออกเดินทางกันดีกว่านะ เตรียมตัวให้ดีล่ะ ที่นั่นคนเยอะมากบอกไว้ก่อนเลย ฮะ อันเทพธิดา โอ้ สุดยอด ไหนมีตู้จดหมายมีอะไรอ่ะ อุ้ยน้องเคนตะนี่นะ เฮ้ยดักกี้ ขอบใจที่ช่วยตามหาขนมหายากให้ผมนะ น้องสาว ผมดีใจมากเลย ตอนเนี้ยเขาอาการดีขึ้นมากแล้วล่ะ ไว้มาเล่นกันใหม่นะ เจอกัน เคนตะ โอ้ น้องเคนตะเราส่งจดหมายมาขอบคุณนะทุกคน น่ารักจังเลย ขอบคุณมากนะ มีของตกแต่งบ้านด้วยทุกคน ว้าว นี่เป็นเกมตัวทดลองเล่นยังแบบว่า ดูดีมากเลยอ่ะลองเปลี่ยนเป็นอันนึงแล้วกันนะทุกคนมา อ่า เป็นแบบว่าออนซงออนเซ็นกันนะ เยี่ยมมากเลยอ่ะ สวยจัง นี่อ่ะ เป็นกำแพงแบบแบบไหนดี แบบนี้ดีกว่า แล้วก็ข้างนอกนี่ อ่า เป็นอันอันนี้ดีกว่า สวยแบบดื่มชาเบาๆนะทุกคนเอ้ย อันนี้สิ เออ แล้วก็ประตูด้านข้างก็เหมือนกันนะทุกคน เลิศมากนี่ สวยงามเลย วันนี้เราก็มากันใน part แรกของภารกิจแรกของเรากับเกม Lost and Found นะทุกคนเป็นบริษัทตามหาของหายให้แบบว่าทุกคนสามารถจ้างเราไปหาได้ด้วย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับบริษัทเป็ดน้อยของเราด้วยของเทพธิดาน้อยด้วยนะทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า